เรามาร่วมมาเที่ยวที่วัดพรหมโลกแล้วก็อย่าลืมแวะมาเช่าบูชาน้ำมันนะครับน้ำมันว่านเป็นยาทาแผลเกี่ยวกับถูกงูกัดแมลงสัตว์กัดต่อยสารพัดครับมีสองขนานแบบทาและแบบกิน สีเหลืองนี่แบบทานะครับ
สีเหลืองใช้ทา
สีเหลืองใช้ทา
เฮ้ยใจเหลืองใจใส่แผล
กินได้
ใช้แผล
แผล
สีชมพูใช้ทา
ครับ
ปากเป็นแผลก็ใส่ได้อันนี้บอกว่ากินได้ทาได้ในปากก็ได้
เป็นแผลในปาก กินได้ทาได้
สีเหลืองกินได้ทาได้
ส่วนสีชมพูทาอย่างเดียวกินไม่ได้
สี อ๋อทาอย่างเดียวไม่ได้ ครับก็ได้บันทึกไว้ นะครับ พี่บุญเราก็ได้นำกลับไปยังประเทศมาเลเซียครับให้เกิดประโยชน์ให้ได้ช่วยเหลือคนครับ
เข้าน้ำมันไป
น้ำมัน
แผลอะไรก็ได้
ทาไปแผล
ที่จะของ
อย่าลืมนะครับมาวัดพรหมโลก อย่าลืมอย่าพลาดที่จะมาช่วยร่วมกันทำบุญในตู้ครับ เพื่อว่าได้เงินปัจจัยมาบำรุงรักษาโรงพยาบาลให้อยู่คู่เมืองนครกันต่อไปครับ คราวนี้นะครับสวัสดีครับ